สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กู๊ดจะพามาทำผัดกระเพราแสนอร่อย บวกไข่ดาวอีกหนึ่งฟองนะคะ เครื่องปรุงก็มีหมูหรือเนื้อสับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ใบกระเพราเด็ดแล้วนะคะ กระเทียมสับ ซอสปรุงรส พริกสดหรือพริกแห้ง น้ำมันสำหรับผัด น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ และใส่ใจค่ะ เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปผัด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 ค่ะ เกือบเกือบสุกแล้วก็ใส่พริกค่ะ และกระทะว่างอีกใบหนึ่งเราก็มาทอดไข่ดาวกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็กลับไปคน เนื้อในกระทะที่เราจะทำกะเพรานะคะ สักพักนึงค่ะ ไข่เริ่มสุกเดี๋ยวเราก็จะมาตักไข่ไว้รอค่ะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ก็จะมีซอส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ไข่สุกแล้วเราตักไข่ออกมารอเลยค่ะ แล้วอีกสักครู่เพื่อนๆกับพี่กู๊ดจะได้รับประทานผัดกระเพราไข่ดาวพร้อมๆกันค่ะ พอเนื้อสัตว์สุกแล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็กลับไปกลับมาอีก สองสาม ครั้งค่ะ พอให้ใบกระเพราสลดนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จานที่รอด้วยข้าวสวยและไข่ดาว ระหว่างผัดอย่าลืมออกมาฮัดเชยข้างนอกนะคะ มิเช่นนั้น น้ำปรุงรสอาจจะเค็มเกินไปค่ะ พี่กูชอบกินผัดกระเพราไข่ดาวกับชาไทยค่ะ ชาไทยหวานปานกลางนะคะ แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ พี่ๆเพื่อนๆคงทำตามได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ love love ค่ะ แต่ที่แน่ๆวันนี้ฝนตกแล้วค่ะ